เอาสำหรับบั้งไฟบนฐานนะครับ นี่คือทีมงานสีสุธรรมทัวร์นะครับ เป๊กๆนะ ที่สนามบ้านทุ่งนะครับ ตำบลแดงหมอ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลนะครับ ขอให้ทีมงานมันหมานนะ
กลับเมื่อบ้านบักทุเรียนกับบักกล้าเลยยางออกไปหลังห้องน้ำ
บินที่นั่นสอดเลย
ลูกหลานที่เล่นสีสุธรรมทัวร์ นำบั้งไฟมาทำการยก ขอให้คุณรุ่นสูงตาซา ทำก็ได้เหมือนหลาย อดใจไหนอดใจรอ คุณทำได้ไหม 365 70 5ขออนุญาตนะครับขออนุญาตได้ 4ขอให้ทุกท่านจงโชคดี 3 2 1ไป
ที่รี่เลย
ที่นี่เลย การเดินทางที่ดีมาก
ได้รุ่นนะครับได้รุ่นเลย
การเดินทางดีมากๆหยุดจะเบรกหยุด
ติดจะเบรกจึกนะไอแดบอกนะครับ เอารุ่นนะครับรุ่นนะครับ สีสุธรรมทัวร์ เป๊กๆนะมันหมานนะ
ดูจนแปดบ้านเลย
เอาละ8บ้านเลยดูนม นะครับ
ไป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  เอาที่เลยที่
ชัดเจนตลอดนะครับ
เบิ่งแน่เบิ่งแน่ นั่นเครื่องบินลำนั่นกำลังมานั่น ให้มันปลอดภัยนั่นล่ะดี ตามลงมา ปึ้ม 387
387 สีสุธรรมทัวร์นะ